วัชรพล โตมรศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนากล้า ผมมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับเพื่อส่งต่อไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะกรรมการกกพหรือเราเรียกชื่อเต็มว่าประธานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ท่านประธานครับอีกสามวันเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมากราบร้องขอของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ท่านประธานคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าปัญหาเรื่องของค่าไฟ หรือปัญหาเรื่องของค่า เอฟ ที จนกระทั่งมีคำพูดโจทย์ขานกันว่าค่าไฟแพงที่สุดในประวัติการ หลังจากที่ทางคณะกรรมการกกพนะครับได้มีมติในการที่จะเพิ่มค่าไฟในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาที่เก็บอยู่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยนะครับได้บวกขึ้นอีก หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์โดยจะเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนกันยาปี หกห้า จนถึงเดือนธันวาปี หกห้า ท้ายที่สุดครับมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยาปี หกห้า ได้มีการชดเชย โดยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ใช้ไฟไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนเป็นระยะเวลา สี่ เดือน นี่เหลืออีกเพียง สาม วันครับถ้าไม่มีมติครม.ชดเชยต่อเนื่องนั่นหมายความถึงพี่น้องประชาชนจะต้องแบกรับภาระค่าไฟที่จะปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ผมจึงมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งครับที่จะส่งต่อไปยังทางท่านรัฐมนตรีว่าวันนี้ปัญหาค่าไฟแพงเนี่ยมีด้วยกันสามสาเหตุหนึ่งเรื่องก๊าซธรรมชาติเนื่องจากมีการเปลี่ยนผู้รับสัมปทานทำให้กำลังผลิตน้อยลงต้องซื้อมาในราคาแพงสองครับเรื่องของค่า เอฟ ที มันเป็นเรื่องแปลกใจอย่างสุดครับว่าทำไมวันนี้เรามีพลังงานสำรองไฟฟ้าสำรองเกินกว่ามาตรฐานสากล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เราสำรองถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนต่างของค่า เอฟ ที สุดท้ายครับท่านประธานครับผมอยากฝากไปถึงทางกกพก็คือขอให้รัฐบาลชดเชยต่อเนื่องเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สองครับควรจะมีการดำเนินการทบทวนแผน พี ดี พี และสามครับควรจะสนับสนุนในการที่จะใช้ไฟแบบชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากเพื่อเป็นพลังงานทดแทนครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับคุณมนัส